สวัสดีจ้า วันนี้คนอ้วนจะพามาทำลาบฝักลิ้นฟ้าหรือฝักเพกานะคะ วันนี้เราจะทำลาบแบบลาบทางเหนือนะคะ พริกลาบเราก็มีข่าหอมกระเทียมพริกแห้ง เราเอามาคั่ว คั่วให้มันสุกแล้วก็ตำ ตำให้มันละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดนะคะ ฝักเพกาเราเอาไปเผานะคะ เผาเสร็จแล้ว เผาให้มันสุกนะคะ เผาเสร็จแล้วเผาให้มันสุกแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำแล้วขูดเอาผิวที่เราเผาออก แล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆบางๆตามที่เราชอบนะคะ พอเราผัดพริกลาบให้มันหอมตามใจชอบเราแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ อันนี้คนอ้วนใช้หมูบดหรือจะใช้หมูชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันไม่มีตายตัวเนาะ ใส่หมูไป แล้วแต่เราชอบจะใส่มากหรือใส่น้อย เพราะว่ารสชาติของฝักลิ้นฟ้าหรือฝักเพกา มันจะมีรสชาติขม ถ้ากินเยอะมันก็จะเผ็ดร้อนนะคะ คนอ้วนก็เลยใส่หมูไปเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านชอบหมูเนาะ คนอ้วนชอบฝักเพกานะคะ อ่า signature ก็มีปลาร้านะคะ ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ผงนัวใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่คนชอบนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาติ สูตรนี้สูตรคนอ้วนทำกินบ่อยนะคะ ฝักเพกาบางทีก็เก็บที่สวนผัดได้ที่ที่แล้วเราก็ใส่ฝักเพกาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปให้มันเข้าเนื้อเข้าที่กันนะคะ แล้วก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่ง พอปรุงรสชิมรสเสร็จแล้วเรียบร้อย ตามที่เราชอบรสชาติแบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว เราก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักแพรว ผักแพรวนี่จะทำให้หอมนะคะ แพรวผักไผ่นะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่มีก็ใส่แต่ผักชีใบเลื่อยกับใบมะกรูดก็ได้นะคะ แต่คนอ้วนทำทุกครั้งจะใส่เพราะว่าชอบกินนี่ค่ะ หน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมลองทำกันนะคะ
เป็นรสชาติเผ็ดนะเออเอาอันนี้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดอะไรยัง
ลาบฝักเพกา แซ่บจริงๆ
ไปหุงข้าวมั้ง
อืม
อร่อยปะ
แข็งตึ๊บ เนี่ยแตกวัดวันเล่นหัวละหก แล้วก็วิ่งไปเหมือนเต้นระวงก็ยาย เต้นปูยาย เราเปิดตั้งแต่เปิดนี้ วันนี้